สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นแปลงทดลองปลูก เมล่อนของผมนะครับ ไม่เคยปลูกมาก่อนนะครับอยากลองดูครับ ปกติที่เห็นเขาปลูกกันส่วนใหญ่เขาจะปลูกในโรงเรือนนะครับ เพื่อควบคุมป้องกันโรคแมลงนะครับ แต่นี่ครับผมลองกลางแจ้งดูครับทำตามพื้นที่นะครับ ผมลองสั่งเมล็ดพันธุ์จาก อ, ออนไลน์มานะครับ ลองมาสองครั้งสองแบรนด์ ปรากฏว่าอัตราการงอกเรียกได้ว่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูนะครับต้นที่ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับเมล็ดพันธุ์ นี่ฮะอันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ซองหนึ่งมี ประมาณสักสิบเมล็ดได้นะฮะสองซองก็ประมาณยี่สิบ ปรากฏว่า งอกน้อยมากครับแล้วก็ต้นที่งอกมาปลูกมามันก็แกลนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่มีความรู้ด้านการปลูกก็ได้นะครับ พอดีมันเหลือรอดอยู่ต้นเดียวต้นนี้ครับนี่ฮะ เรียกว่าแกนครับ ก็เลยปล่อยมันไว้ หลังจากนั้นผมก็เลยลอง เอาเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อมาจากร้านค้าทั่วไปนะครับ ที่เราซื้อผลสดมากินนะครับแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ผลที่ได้ออกมา อัตราการงอกเรียกว่าดีเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้น สายพันธุ์ทิเบตนะครับ นี่ฮะ ผมลองแล้วนะครับ ระหว่างเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อจากออนไลน์ กับเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บมาจาก ผลสดที่เราซื้อมากินนะครับ การปลูกวิธีเดียวกันวัสดุวัสดุปลูกก็เหมือนกันการใส่ปุ๋ยการให้น้ำก็เหมือนกัน ผลปรากฏว่า เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บจากผลสดที่เราซื้อมากิน อัตราการงอกและการเจริญเติบโตดีกว่านะครับ นี่ฮะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ครับที่ต้นต้น สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะที่ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ เรียกว่าแกนมากลองเทียบกับมือฮะลูกเล็กมากเลยฮะเนี่ย ใหญ่กว่า ผลส้มเขียวหวานประมาณส้มเช้งอะเล็กมากฮะแต่ก็ปล่อยมันไว้ฮะเนี่ย แกนมาก ส่วนที่เหลือนี่ทั้งหมดเป็นสายพันธุ์ทิเบตหมดเลยนะครับ นี่ฮะ เรียกได้ว่าก็เจริญเติบโตดีกว่าเมล็ดพันธุ์ ที่ซื้อมาจากออนไลน์ที่เขาจะ ชุบน้ำยากันเชื้อรานะฮะที่เป็นสีสีสีชมพูสีม่วงอะไรประมาณนั้นนะฮะ ครับ แต่โดยรวมก็ถือว่า ยังไม่งามนะครับของผมที่ปลูกอยู่นี่ฮะ นี่ครับ แต่ก็ยังดีกว่าต้นที่เพาะเมล็ดพันธุ์มาจาก ที่ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ เงี้ย ส่วนลูกนี้นะครับจริงๆแล้ว ไม่ได้ตั้งใจเอาไว้นะครับ พอดีตอนที่ผมปลูก แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปธุระ ไม่อยู่บ้านอาทิตย์กว่า กลับมา มันติดลูกแล้ว นี่ฮะใหญ่ประมาณนี้ผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้ ก็จะลองดูว่าการที่ติดลูกในขั้วที่อยู่ล่างๆที่เขาที่เขาแนะนำว่าให้ตัดทิ้งอ่ะ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะเป็นอย่างไรฮะ ก็เลยปล่อยไว้นะครับ นี่ฮะส่วนเรื่องการให้น้ำนะครับ ผมใช้ระบบ ตั้งเวลา วันละหนึ่งครั้งช่วงเช้าประมาณหนึ่งนาทีนะครับ นี่ฮะ ครั้งเดียวครับ แต่ถ้าวันไหนแดดจัดเห็น ดินในถุงปลูกเราแห้งก็ช่วงเย็นอาจจะเติมน้ำไปให้อีกประมาณสักต้นละประมาณสัก ครึ่งขัน นะครับ วัสดุปลูกของผมก็เป็นใช้แค่ ขุยมะพร้าว ละเอียดกับหยาบนะครับผสมกัน นะครับแค่นี้ฮะ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็จะเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า อัตราการให้ก็ประมาณต่อต้น หนึ่งช้อนชานะครับ สองอาทิตย์ให้ครั้งหนึ่ง นี่ฮะ ถือว่าการเจริญเติบโต ดีกว่า เมล็ดพันธุ์ที่ผมซื้อจากออนไลน์นะครับ แล้วผมทดลองอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปกติจะปลูก หนึ่งต้นหนึ่งถุง นะครับแล้วผมลองทดลองดูว่าถ้าปลูกสอง สองต้นในถุงเดียวกันจะเป็นอย่างไร ผลที่ได้ออกมานี้ครับ นะฮะสองต้น นี่ครับ ก็งามดีครับ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มปริมาณปุ๋ย เป็นสองส่วน เพราะปกติหนึ่งต้นผมให้หนึ่งส่วน หนึ่งต้นผมให้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ส่วนถ้าเป็นสองต้นผมก็จะให้สองช้อนชานะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่า งานดีครับ แต่ต่อไปถ้าผมจะปลูก ใหม่หลังจากนี้ผมกะว่าจะใช้ ถุงปลูกเบอร์ใหญ่กว่านี้ครับเพื่อจะปลูกถุงละสองต้นนะฮะนี่ครับ แล้วมีอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมปลูกนี่ครับในวงบ่อปูนนะครับ วัสดุปลูกเหมือนกันการให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกันครับ การเจริญเติบโตก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ ส่วนเรื่องโรคแมลงช่วงแรกๆมีนะครับ เพราะว่าปลูกโรงเรือนเราจะหนีไม่พ้นเรื่องโรคแมลงครับ ใบนี่จะโดน หนอนโดนแมลงกัดพรุนหมดเลยครับ ก็ผมก็ลองใช้ เอ่ออะไรนะน้ำส้มควันไม้ครับ ไม่ได้ผลนะ ใครว่าได้ผลสำหรับผมมันทดลองแล้วมันไม่ได้ผลครับผมก็เลยปล่อยตามธรรมชาติ แล้วก็พอหลังจากนั้นพอเจอมากๆเข้า ผมก็ใช้จำเป็นครับ ต้องใช้ยาฆ่าแมลงบ้างนะครับ เมื่อเจอใบพรุนๆเข้าผมต้องใช้ยาฆ่าแมลง แต่ว่ายาฆ่าแมลงที่ผมใช้ ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงแบบการเกษตรที่คนอื่นเขาใช้นะครับ ผมทดลองครับ เอาง่ายๆครับ ใช้ไบก้อนเลยครับ ฉีดให้เป็นละอองฝอยกระจายกระจายครับ จะฉีดก็ต่อเมื่อเจอใบพรุนนะครับ ผลปรากฏว่าครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ โดยรวมนะครับ ใบเริ่มเขียวแล้วครับ นี่ครับ นี่เป็นสายพันธุ์ทิเบตนะครับ ครับ วันนี้ก็ลองเอามาให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นการทดลองปลูกครั้งแรกของผมนะครับ ต่อไปก็จะลองขยายพันธุ์การปลูกใหม่ โดยใช้เมล็ดจากผลสดนะครับ เพราะเมล็ดออนไลน์ที่ลองแล้วก็คือนี่ครับ ได้แค่นี้ครับ ครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับการเริ่มต้นมือใหม่ของเกษตรมือใหม่อย่างผมนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ